โรงเรียนหอวังก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2509 เป็นสถาบันที่สอนนักเรียนภายใต้อัตลักษณ์ที่ว่า เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม จนทำให้มีศิษย์ที่ดีนับรุ่นต่อรุ่น พวกเราคณะราชพฤกษ์จึงขอนำเสนอทุกเรื่องราวที่ดีของสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง
ด้วยพลัง ของเราทุกคน ด้วยกำลังใจ ที่มีมากมายเหลือล้น เราทุกคนจึงก้าวมา สร้างความฝัน ร่วมกัน สร้างสัมพันธ์ ผูกมิตรด้วยเกมกีฬา ประเพณีสืบสานถึงวันข้างหน้า สร้างศรัทธา สามัคคี
ยินดีต้อนรับนักเรียนม.1 ทุกคนที่เข้ามาใหม่ในปีการศึกษานี้ ขอให้นักเรียนทุกคนรีบมาเข้าแถวที่หน้าเสาธงตอนนี้เลยครับ
ไปเรียนในหอวังตรานเป็นสถานที่งานเมืองแมนสุขแสนเนืองแน่นไมตรี ยามเราลาหอวังก่อน จำจรไกลหอวังสี ใจเราเราหอวังนี้ ใจมิตรอารีสัมพันธ์
<laughs> ขอนักเรียนระดับชั้นม.4 ทุกคนขึ้นหอประชุมเข้าร่วมพิธีประดับเข็มพระเกี้ยวครับอ้าวเร็ว ยังไม่ได้อีก
แดนดินถิ่นวิไล น้ำยังเกลอไกลใครเทียมทัน รื่นรมเรืองลมปานสวรรค์ ร่วมผูกสัมพันธ์มันชี พระเกี้ยวยังอยู่คู่บัวมิรู้เลือน คอยเป็นเพื่อนเตือนใจไม่นายนี้ เหลืองน้ำตาลย้อมใจให้เรามี เลือดภักดีที่พร้อมพรั่งยังไม่คลาย การศึกษา เราก็เด่นเช่นสถาน มีธรรมะปณิธานที่มั่นหมาย ดังตะวันแสงบรรเจิดราช เกียรติเราได้ไปทั่วลาฟ้าเรืองรอง ถึงจะจากพระไปไกลที่นี้ พวกเรามีความรักภักดีต่อของ เราจะเทิดทูนไว้ด้วยใจปอง ดุจแสงทองส่องทั่วลาฟ้า
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นม .6 ที่จบ ในปีการศึกษา 2566 ขอให้นักเรียนทุกคนมาร่วมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ เพื่อส่งท้ายปีการศึกษาของตนเองครับ
ลาแล้วดุสิตสถานหอวังตระการวิมานอันรื่นรมลาแล้วถิ่นที่เคยสุขสม กล้ำกลืนฝืน คม อาลัยคงเหลืออยู่แต่ความหลังที่เคยฝากฝังณหอวังเอาไว้ อย่าลืมเพื่อนซึ่งสนิทใจ ต้องร้างห่างไกล ไป แต่กายภาพฝัน ตรงนั้นตรงนี้ของเราน้องพี่เคยสุขสบาย ร่ำเรียนภาคเพียรไม่นายจวบวันสุดท้ายใจ หายพลัน กราบลา แด่เหล่าอาจารย์ร่างไกลไม่นานเพราะวิญญาณผูกพัน ศิษย์เคยได้ล่วงเกินใดนั้น ก้มเสียนกราบกรานขออภัย